คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นอะไรช่วงจังหวะดีกับชีวิต คิดจะเริ่มต้นใหม่หรือคิดจะนำเสนออะไรดีๆให้กับองค์กรให้กับผู้ใหญ่ แม้แต่คิดลงทุนเริ่มต้นในวันพฤหัสนี้จะส่งเสริมสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ทำเลยครับ อย่ารอช้าด้านการเงินไม่มีปัญหาที่คุณเองต้องไปเคร่งเครียด ถึงจะมีปัญหาเก่าก่อนผ่านมาบ้าง แต่คุณจะผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นไปได้ และเรื่องความรักครับเป็นสิ่งที่รับการส่งเสริมที่ดี คนรักรอคำดีๆจากคุณอยู่ครับ โดยเฉพาะคนที่มีความรักกันอยู่แล้ว รีบหยิบยื่นความรักให้ดีที่สุด แต่คนที่ยังไม่ได้แต่งงาน คบกันต้องรีบบอกรักให้คนรักคุณเข้าใจว่าคุณรักเขาจริงๆ เขาจะอยู่เพื่อคุณครับ ต่อไปเป็นคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์จะทำอะไรต้องระวังนิดหนึ่ง โอกาสขัดแย้งกับผู้ร่วมงาน โอกาสขัดแย้งกับคนที่ทำงานร่วมกัน หรือความคิดไม่ตรงกันทำอะไรอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่กำลังขัดแย้งกันอยู่หรือไม่เข้าใจกัน อย่าคิดมากครับ ประคับประคองงานให้ดี ให้ผ่านพ้นปัญหานี้ไป เดี๋ยววันต่อไปก็จะดีขึ้นครับ แต่สิ่งที่คุณเองต้องระวังคือรายจ่าย อีกเรื่องหนึ่งที่หนีไม่พ้นเป็นรายจ่ายที่ซับซ้อนเป็นรายจ่ายที่คุณไม่สามารถเข้ามากำหนดกฎเกณฑ์ได้ หรือโอกาสที่เสียเงินเสียทองเสียทรัพย์เกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนความรักไม่เป็นอะไรครับ ต้องคิดมาก เพราะดวงคุณก็เป็นอะไรที่เรื่อยๆอยู่แล้วในระยะนี้ ก็คบกันไปรักกันไปครับ แต่คนที่ยังไม่บอกรักหรือยังไม่รับรักใคร ตัดสินใจสิครับ อย่าให้คนรักรู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่แน่นอน แล้วความรักคุณจะดีขึ้นกว่านี้ ต่อไปคนเกิดวันอังคารครับ หน้าที่การงานของคนเกิดวันอังคารต้องรีบแสดงความชัดเจน รีบแสดงเหตุและผลว่าคุณมีความเก่งแค่ไหน งานที่คุณกำลังทำอยู่หากอึดอัดใจ อย่าไปคิดอะไรครับ อย่าใช้คำว่าทนอยู่ หากอยู่แล้วต้องอดทนให้ลาออกและทำงานใหม่ แต่ถ้าคิดว่าคุณมีดีแน่ รีบแสดงสิ่งที่คุณมีให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณมีความสามารถแค่ไหน ตั้งใจหน่อยครับ แล้วคุณจะได้รับอะไรดีๆเกิดขึ้น ส่วนด้านการเงินของคนเกิดวันอังคาร สิ่งที่ต้องระวังที่สุด คือรายจ่ายที่ไม่สามารถกำหนดได้ อาจจะบานปลายไปสู่ความล้มเหลวด้านการเงินได้ง่ายๆ ระวังสักนิดนะครับ แล้วอะไรก็จะดีกว่านี้ ส่วนด้านความรักไม่มีอะไรต้องหนักใจ แต่คุณหากได้รู้จักแสดงความรู้สึกดีๆให้คนรักเข้าใจคุณมากกว่านี้อะไรจะดีกว่านะครับ ส่วนใครยังไม่ได้บอกรัก ยังไม่ได้รับรัก อย่าเพิ่งรีบ เพียงแต่คบดูใจกันไปก่อนดีกว่าช่วงนี้เป็นอะไรที่ยังไม่เหมาะสมครับ ส่วนคนเกิดวันพุธ พยายามตะเกียกตะกายให้ชีวิตดี พยายามให้รู้สึกดีๆในเรื่องของการงาน พยายามรีบนำเสนอผลงานให้ผู้ใหญ่ได้เห็นรีบแสดงความสามารถให้ทุกคนได้รับรู้คุณดิ้นรนคุณรู้สึกว่าคุณกำลังดิ้นรนไม่ใช่ครับคุณต้องทำเพราะเหตุผลคือคนเป็นคนคุณเป็นคนเก่งแต่ความเก่งที่คุณเอามาใช้ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่สำเร็จผลมากนักด้วยความวุ่นวายหลายๆอย่างที่เข้ามาสู่ตัวคุณเองอย่าท้อครับทำไปแล้วอะไรก็จะดีกว่าเดิมส่วนด้านการเงินรายจ่ายรู้สึกมีให้ต้องใช้อยู่ตลอดเวลาให้คิดอยู่ตลอดว่าจะทำยังไงจัดสรรแบ่งปันแบบไหนใช้อะไรก่อนหลังคิดได้ดีครับไม่มีอะไรต้องหนักใจส่วนด้านความรักไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับคุณแต่เป็นอะไรที่ต้องประคับประคองดูแลซึ่งกันและกันอะไรก็จะดีกว่าเดิมและใครยังไม่บอกรักใครยังไม่รับรักสำหรับคนเกิดวันพุธอย่ารอช้าครับแสดงความรักให้คนรักได้เห็นและแสดงความจริงใจของคุณเองว่าจะมีทิศทางยังไงกับคนรักแล้วอะไรก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนคนเกิดวันพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสระวังที่สุดครับการเข้าใจผิดกับผู้ใหญ่การที่เราทำอะไรลงไปอาจจะไม่ได้ยั้งคิดอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าคุณเองกำลังมีปัญหาหรือนำปัญหามาสู่องค์กร เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสในวันพฤหัสนี้อย่ารีบค่อยทำค่อยๆคิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับส่วนด้านการเงินเนี่ยไม่เป็นไรต้องหนักใจเพราะการเงินก็เสมอต้นเสมอปลายยังไงก็ไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันแต่สิ่งที่คุณต้องคิดที่ไม่สามารถที่ผ่านพ้นไปได้เรื่องความรักครับ เพราะความรักมีโอกาสที่จะขัดแย้งรู้สึกคนรักเนี่ยคุณเองนั่นแหละเป็นคนที่งอน และคุณรู้สึกว่าคนรักไม่เข้าใจถ้าคุณยังแสดงอารมณ์กันอยู่อย่างนี้เกิดความขัดใจอยู่ตลอดเวลาคุณคิดว่าคุณเป็นคนเก่งไงครับคุณคิดว่าคุณน่ะแน่ต้องระวังนะครับอย่าแน่กับชีวิตให้มากนักค่อยเป็นค่อยไปลองหัดบอกรักเขาก่อนทุกวันทุกวันแล้วอะไรก็จะดีกว่าเดิมส่วนเรื่องของความรักคนที่ยังไม่แสดงออกหรือคนที่ยังไม่รับรักบอกรักอันนี้ต้องรีบครับรีบให้เขารู้ว่าเราเนี่ยตั้งใจจริงถึงจะเป็นแค่แฟนแค่กิ๊กกันแต่ให้เขารู้ว่าเราเนี่ยมีความผูกพันมีสิ่งดีๆรอเขาอยู่ในอนาคตนะไม่ใช่มองเขาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงที่ผ่านไปในชีวิตครับ ส่วนคนเกิดวันศุกร์ไม่เป็นอะไรต้องหนักใจมากนักโดยเฉพาะด้านหน้าที่การงานในช่วงนี้เพราะการงานแม้แต่การเงินในช่วงนี้มีรายจ่ายหรือมีปัญหาอะไรเข้ามามันก็เป็นปัญหาแค่ชั่วคราวงานก็อาจจะทำให้องค์กรรู้สึกว่าอึดอัดหรือคุณกำลังอึดอัดกันอยู่ในองค์กรการเงินก็รู้สึกว่าอึดอัดในการใช้จ่ายไม่คล่องตัวไม่เป็นไรหนักใจครับแต่ความรักเป็นเรื่องที่ต้องระวังที่สุด คนรักกำลังสังเกตว่าคุณเองมีความแน่ใจแค่ไหนถึงจะแต่งงานกันแล้วก็สังเกตว่าคุณเองมีความตั้งใจมากอย่างไร แสดงออกนิดนึงครับให้เขารู้ว่าเราในตั้งใจรักเขาจริงจังแม้แต่คนยังไม่บอกรักรับรักก็ต้องแสดงความจริงใจจริงจังมากกว่าเดิมนะครับความรักจะได้มีความสุขครับอยู่ใกล้กันจะได้ไม่มีเรื่องอึดอัดต่อไปคนเกิดวันเสาร์ความรักเนี่ยถ้าเราของเราแห่งคิดว่าจะเลิกสำหรับคนเกิดวันเสาร์จากปัญหาเก่าก่อน เดิมๆมีโอกาสครับหากคุณไม่รู้จักแก้ไขเพราะฉะนั้นถ้าปัญหาใหญ่มากเกินไปนิ่งสักนิดหนึ่งให้ผ่านวันพฤหัสไปแล้วค่อยคุยแต่คิดว่าถ้าไม่เป็นปัญหาใหญ่นักหาใครสักคนหนึ่งครับที่เข้าใจทั้งสองฝ่ายเอามาช่วยพูดช่วยคุยก็จะดีกว่าเดิมแต่คุณเองจริงๆแล้วเป็นคนรัก ครอบครัวเป็นคนศรัทธาคนรักเพราะฉะนั้นไม่ว่ามีปัญหาอะไรถ้าเรารีบแสดงความจริงใจเขารู้ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรที่ยืดเยื้อนะครับการเงินครับการเงินเองเนี่ย ต้องบอกว่ามันสับสนกันอยู่ระหว่างงานเงินและความรักเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่วุ่นวายนิดหนึ่งไม่ว่าการงานจะทำอย่างไรให้เกิดความลงตัวแค่ไหนไม่ว่าความรักจะมีอะไรทำให้รู้สึกดีแค่ไหนไม่ว่าการเงินจะมีรายจ่ายมากแค่ไหนหากคุณเองประคับประคองเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักให้ผ่านพ้น กับปัญหาที่เกิดขึ้นในวันพฤหัสนี้ไปได้วันต่อไปจะดีมากกว่านี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับดวงชะตาของคนเกิดทั้ง7วันแต่นั่นแหละครับมันมีเรื่องของเดือนเกิดปีเกิดเข้ามามีส่วนร่วมหนักนิดนึงเบาหน่อยนึงเกี่ยวกับเรื่องผู้ร่วมงานก็ดีทำงานกันแล้วมีอะไรหนักหนามากมายก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับอย่าไปคิดอะไรมากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอยู่ที่ตัวเราเป็นที่ตั้งหากคุณมีความตั้งใจจริงเอาจริงเอาจังกับมันพยายามมองโลกในแง่บวกพยายามคิดดีทำดีทุกอย่างก็จะดีในชีวิตครับ